นุมาเที่ยวพัทยาเป็นร้อยครั้ง แต่เพิ่งได้มาเจอร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารไทยเมนูพื้นบ้านหาทานยากรสมือโคตรดี บอกเลยว่าติดใจธีมร้านแนวโจรสลัดสุดปัง แรงบันดาลใจจากการ์ตูนวันพีซกับร้านนี้เลยครับ ครัววันสุขพัทยา เปิดเมนูมาเลือกไม่ถูก น่ากินเยอะมาก เลยสั่งไปเบาๆ 10 จาน ชุดข้าวปิ้งครัววันสุขใช้ข้าวตังก้นหม้อผสมมันกุ้ง top ด้วยไข่เค็มปลาและกุ้ง ปิ้งกับใบตองจนหอมนุ่ม เสิร์ฟมาพร้อมน้ำพริกและปลาแห้ง จานเนี้ยโคตรดีต้องสั่ง 220 บาท กุ้งทอดเกลือ จานเนี้ยก็ห้ามพลาด กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆ ปรุงรสมาดีเนื้อแน่นทั้งนุ่มทั้งเด้ง มันที่หัวก็อย่างเยิ้ม จานเนี้ย650 บาท คู่รักหอยหวาน เสิร์ฟมาเป็นคู่ ยำปลาทูหอม และแกงคั่วหอยหวาน เมนูเนี้ยหนูชอบมากต้องมีกลับไปซ้ำ ราคา 290 บาท น้ำพริกโจร เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบรสลงตัว แค่กินคู่กับผักสดๆ อร่อยละ จานเนี้ย190 บาท ถ้าอยากเพิ่มดีกรีความอร่อย หนูแนะนำปลากระพงขาวทอดกระเทียม กินคู่กับน้ำพริกโจรคือดีดีจานเนี้ย750 บาท ผัดทรงเดชเมนูตามชื่อ จัดรวมทะเลมาผัดกับเครื่องเทศแบบไทย ครบเครื่องรสชาติจัดจ้าน จานนี้ 280 บาท และยังมีอีกหลายจานที่ทางร้านทำได้ดี ทั้งปีกไก่ทอดราคา 150 บาทกะเพราทะเล 350 บาท แกงส้มกุ้ง 350 บาท เมนูอาจจะฟังดูคุ้นเคย แต่ร้านเนี้ยเขาทำถึง ได้รสชาติแบบไทยแท้ๆ แต่ที่ดีกว่ากับข้าว คือข้าวเปล่าดอกเกลือของร้านนี้ ตัวข้าวอย่างนุ่ม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และเค็มนิดๆ ดีแบบคาดไม่ถึง โถละ 75 บาท ใครมีแวะมาพัทยา หนูแนะนำ และหนูอยากให้จองล่วงหน้า ถ้าไม่อยากมารอคิว 2 ชั่วโมง ตัวร้านหยุดทุกวันพุธ เปิด 2 รอบ 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2 และ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม มีที่จอดรถ เดี๋ยวหนูทิ้งพิกัดไปให้ วันนี้นุชเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ